สวัสดีครับทุกคน เบิร์ดจาก Channel eRacing Mania นะครับ วันนี้จะมารีวิว cockpit เล่นเกมรถแข่งของผมเองนะครับ เป็น Full Cockpit aluminium profile สั่งตัดแล้วก็มาประกอบเองนะครับ มีเพื่อนๆอยากเห็นว่า รอบๆ cockpit หรือว่าตัวเต็มของ cockpit เนี่ยรูปร่างเป็นยังไง การใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ผมประกอบเองแล้วก็ใส่ล้อไว้ด้วยนะครับ ปกติผมจะเก็บไว้ตรงนี้ เก็บไว้ที่ผนังบ้าน เพราะว่าบ้านพื้นที่ค่อนข้างจำกัด เวลาเล่นผมก็ต้องเก็บไว้ตรงนี้ เวลาเล่นหน้าทีวี ก็จะมาตรงนี้ อันนี้คือมุมที่เล่นประจำเลย อันนี้ทีวี แล้วก็ผมจะเล่นตรงนี้ พอเล่นเสร็จก็เก็บ เอามาเก็บที่ผนังบ้าน วางชิดผนังบ้านไว้ครับ เพราะว่าหน้าทีวีวางประจำไม่ได้ รก ก็ใส่ล้อไว้ล็อกได้นะครับ เวลาเราล็อกแล้วมันจะไม่เลื่อน เวลาเรานั่งเล่นนะครับมันจะไม่ขยับ เข้าเกียร์แรงๆก็ไม่ขยับนะครับ ดึงเบรกมือแรง เข้าเกียร์แรง หรือว่าเวลา force feedback หนักๆในเกมอย่างเช่นตอนชนตอนหลุดโค้ง หรือว่าแรงบิดหนักๆครับ มันจะไม่โยกไม่คอนไม่เสียแรง force feedback ไปกับการสั่นหรือว่าการโยกของ cockpit เราเลย อันนี้คือมาส่งผ่านมาพวงมาลัยเต็มๆเลย แน่นมากครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าจุดยึดการเชื่อมต่อของ cockpit ที่ผมทำไว้อะผม ยึดยังไงนะครับ เริ่มจากเบาะก่อนนะครับ เบาะ เป็นเบาะรถจริงนะครับ สั่งจากร้านที่ขายเบาะรถทั่วไปครับ อันนี้ซื้อมาน่าจะ 5,000 ครับ ประมาณ 5,000 แล้วก็ตัวยึด wheelbase อันนี้ สั่งโรงงานทำเอง อันนี้เพิ่งทำเสร็จเลย ผมเพิ่งประกอบก็เลยยังไม่ได้ต่อสาย ยังไม่ได้เดินสายเก็บสายเลย ก็ข้างล่างจะยึดด้วยน็อต4ตัวนะครับ ตรงนี้4แน่นมากครับ ไม่ขยับเลย อันนี้ขยับเข้าหาตัวได้ ขยับปรับมุมองศาได้นะครับ ขึ้นลงได้ อันนี้ล้อที่ซื้อมาใส่นะครับ เป็นแบบล็อกได้ล้อเขาเรียกว่า ล้ออะไร คนขายเขาบอกว่าเป็นล้อยูรีเทน ไม่ทำให้พื้นเป็นรอย แล้วก็อันเนี้ยตอนล็อกเราเล่นเสร็จก็ปลดล็อกแล้วก็เข็นได้ อันนี้ยึดกับรางเบาะเลย ตรงนี้เป็นเสาค้ำ มันจะทำให้มันแน่นครับ เพราะว่าตอนแรกลองต่อแค่ตรงนี้ครับ ต่อแค่อันเนี้ยแล้วเราไม่มีเสาค้ำอ่ะ มันโยกเวลาเราเข้าเกียร์ครับ อันนี้พอใส่เสาค้ำแล้วยึดด้านล่างอีก4ตัว อันนี้แน่นตึ๊บเลย แล้วก็อันนี้เป็นเสานี้นะครับ ยึด4ตัว ก็แน่นมาก ไม่ขยับ นี่เป็นแป้นคันเร่ง ปรับได้นะครับ ปรับให้ สูงต่ำได้ ปรับองศาก็ได้ หรือว่าจะปรับเข้าหาตัวก็ได้ ถ้าปรับเข้าหาตัวก็คือขันตรงนี้2ตัว แล้วก็ฝั่งนู้น2ตัวก็เลื่อนเข้าหาตัวได้ หรือว่าขยับถอยอีกก็ได้ ถ้าจะปรับให้สูงขึ้นอีกก็ขันน็อตตรงนี้1ตัว ฝั่งนี้อีก1ตัว แล้วก็ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้น แล้วก็ ปรับได้ว่าจะให้ตรงนี้สูงขึ้น ตรงนี้ต่ำลง หรือว่าต้องการให้ตรงนี้สูงขึ้น ให้มันเป็น ขนานกับพื้นก็ได้นะครับ แล้วก็พลาสติกนะครับ ถ้าประกอบทำอย่าลืมพลาสติกแบบนี้นะ เพราะว่ารอยตัดตรงนี้มันจะคม ถ้าเราไม่ปิดไว้อะครับ เพราะว่าที่บ้านผมมีลูกสาวด้วย ลูกสาวชอบมานั่งเล่นด้วย ก็เลย ต้องปิดไว้ ไม่งั้นนะ เดี๋ยวมันขูด บาด น่าจะเป็นแผลได้อะ ตรงนี้ก็ปิดไว้ เพราะลูกสาวผมชอบปีนขึ้นมุมนี้ เวลาผมนั่งอยู่เงี้ย เขาก็จะปีนขึ้นมุมเนี้ย ต้องปิดไว้ เกียร์ก็ยึดแบบนี้ครับ 4 ตัว แล้วก็ ต่อกับ aluminium profile ขันน็อตยึด ทั้งสองด้านเลย ยึดตรงนี้ครับ แค่นี้ก็แน่นมากแล้ว อันนี้ผมออกแบบไว้สำหรับ ใส่กับ CSLDD ก็ได้นะครับ ใส่ GTDD Pro ก็ได้ ใส่กับ Podium DD1 ก็ได้ เพราะว่า ขนาดน็อตที่ใต้ฐานมันขนาดเท่ากัน ใส่ได้หมดเลย เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมต่อสายเชื่อมต่อทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ เก็บสายแล้ว เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่าผมเก็บสายยังไง อันนี้เก็บสายหมดแล้วนะครับ จะดูเหมือนแบบเหมือนไม่ค่อยเห็นสายไฟสายอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผม ยัดเข้าไปในร่องไอ้นี้ด้วยนะครับ ข้อดีของ aluminium profile นะครับ ผมจะยัดเข้าในร่องแบบเนี้ย อันนี้สายของ power supply ต่อมาตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้สาย เบรกมือ สายเบรกมือจะมานี่ สายเบรกมือให้มาค่อนข้างยาวครับผมก็เลยม้วนๆแล้วก็เก็บซ่อนไว้ตรงนี้ เวลาเรามองจากด้านนอกก็จะมองไม่เห็นเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นสายของ คันเร่งนะครับ ของคันเร่ง ก็จะ ซ่อนเข้ามาตรงนี้ ยัดเข้ามาไม่หลุดนะครับ แล้วก็ใช้เคเบิลไทรัดนิดนึงกันมันเผื่อหลุด ต่อเข้านี่ แล้วมันจะมายุ่งตรงนี้นิดนึงครับ เพราะว่าสายมันเยอะแล้วก็ให้มายาวด้วย อันนี้น่าจะเป็นสาย ของเกียร์ ให้มายาวผมก็เลยต้องม้วนๆแล้วก็เก็บ ซ่อนไว้ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราดูจากข้างนอกก็จะดูแบบ มันดูเรียบร้อยอะดูสายไม่ค่อยรุงรังเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นสาย ไว้ต่อกับ คอนโซลนะครับ ต่อกับ PS5 ต่อกับ Xbox ของผม ดูจากมุมด้านที่นั่ง ก็ดูไม่รกเท่าไหร่ ใช้ได้เลยนะผมดูว่ามัน clean ละใช้ได้ cable tie ผมเลือกใช้สีขาวนะครับ เพราะว่ามัน จะได้ไม่ตัดกับ aluminium profile ของเราเนาะเพราะว่า aluminium profile เป็น สีอลูมิเนียมมาเลยไม่ได้แบบเลือกสีดำ เพราะว่าสีดำมันจะแพงกว่านี้ครับ อันนี้ผมเลือกวัสดุให้มันถูกที่สุดละ งบประมาณไม่เกิน 10,000 บาท ไม่รวมเบาะนะครับ ถ้ารวมเบาะเกิน แต่ถ้าเลือกเบาะที่แบบไม่แพงมากหรือว่ามีเบาะอยู่แล้วอ่ะ ก็อาจจะไม่เกินก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มัน 5,000 เบาะที่ผมถามมันแบบเบาะแบบพับได้อะมันจะอยู่ประมาณสัก 3-4 พันอะไรเงี้ยครับ ถ้าเลือกแบบเบาะถูกๆหน่อยก็อาจจะไม่เกินหมื่นเลยก็ได้ ครับผมอันนี้ก็เป็น cockpit ที่ผมใช้เองนะครับ แล้วก็ประกอบเองด้วย เพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่าอยากรู้ตรงไหนเพิ่มนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel eRacing Mania ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ สวัสดีครับ